สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas นวซีเซิร์ฟเวอร์ NonameZ นะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายดูคลิป war clan เดือดๆนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เดือดอย่างแน่นอนนะเพราะส้นตีนรอเติมผมเต็มนะครับแต่ว่าก็ผมไม่ได้หวั่นนะเพราะผมก็มีตี้เหมือนกันแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ตามผมมานะครับก็สามารถไปโพสในกลุ่มเพื่อตามมารับของได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรีบอกพี่ภูมิครับถ้าของตามมาเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้ผมจะทำยังไงดีครับก็สามารถไปฟาร์มได้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมีเซตพันทั้งหมดสองแบบนะครับก็จะมีพันเติมกับพันฟาร์มซึ่งผมบอกเลยว่า damage ปืนความอึดเซตแทบไม่ต่างนะครับแล้วก็บางคนบอกพี่ภูมิและตัวละครล่ะซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเราสามารถฟาร์มกล่องตัวละครได้นะ ผมบอกเลยนะซึ่งผมบอกเลยพูดติดๆขัดๆนะครับซึ่งผมบอกไว้เลยนะว่าตัวละครฟาร์มเนี่ยเก่งพอๆตัวละครเติมเลยนะครับใช้คำว่ามึงสูสีอ่ะถ้ามึงเปิดได้ตัวละครดีๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเซตพันฟาร์มนะครับส่วนอันนี้ก็คือของฟาร์มใหม่ที่มาช่วงตรุษจีนนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่สำคัญนะเพราะว่าไอของอันนี้น่าจะอึดกว่าอย่างแน่นอนไอของพันเนี่ยแล้วก็อันนี้คือกล่องตัวละครสำหรับสายเติมนะครับเราสามารถไปสุ่มได้แต่ว่าสายฟรีเนี่ยก็ฟาร์มได้เช่นกันนะครับซึ่งทุกคนดูความอึดวิ่งห้าสิบถึกสิบห้ารีเลือดห้าดูอันนี้ วิ่งห้าสิบอึดยี่สิบรีเลือดห้าเท่ากันนะครับต่างกันที่ความอึดแค่ห้าแล้วก็เราสามารถแชร์กลุ่มเพื่อรับตัวละครได้อีกนะครับซึ่ง วันนี้ผมขอออกไปช่วย clan ผมก่อนละกันมันโดนเซิร์ฟส้นตีนนะครับเพราะผมเปิดคลิปมาประมาณแสนสามล้านรอบแล้วมา เพื่อนกูมาแล้วเพื่อน ฮึบ ผมไม่รู้นะว่าตัวละครที่ผมเล่นอยู่กับคาเนกิอ่ะคาเนกิไอเนี่ย คาเนกิเติมไหมเนี่ยอันไหนอึดกว่ามา เฮ้ พันใหม่สามตัวผมบอกเลย of God of Year อืม มันพูดมาในเกมผมไม่ได้ยินเหรอวะ ผมว่าชัวร์เลยผมไม่ได้ยินสามล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ตี้ผมอะ มันดูวันวันอะผมพิมพ์ไปตี้ได้ไหม ออก ออก หุยไอเฮียมามาแล้ว ทุกคนครับส้นตีนมาแล้ว โอ้โหความลังพิมพ์เลยอ๋อเพื่อนเราดักประตูเลยครับ โห ออก ตี้มาด้วยเออผมบอกอย่างนี้ก่อนเออ โอ้ผมอยากออกไปเปิด จะออกไปเปิดเสียง อุ้ยโอ้เกือบแตกครับมันห้อยใส่ผมไอเด็กเปรต มึงห้อยใส่กูเหรออุ้ยทุกคนกูยิงตั้งนานกูลืมใส่แม็กครับโอ้โหกูว่าแล้วทำไมกูไม่ได้ยินเสียงปืนตัวเอง ไอภูมิมันเซิร์ข้างใน ไอภูมิมันอุ้ยพันแตก อุ้ยสุดยอดเพื่อนอุ้ยพันแตกสอง กูไม่ออกแม่งแล้ว อุ้ยทุกคนครับ เหมือนพันจะแตกสามนะผมดักประตูก่อน อุ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย ตี้กูมันตึงเกิน คือผมดูไม่รู้เรื่องเลยเว้ยทุกคนลองคิดสภาพนะถ้ากูออกตี้ ไม่รอดอุ้ยตรงนี้มาดิเดี๋ยวเดียวมาดิหนึ่งหนึ่งมาดิฮึมพันเก่ามึงโชว์เก่งเหรอมึงโชว์เก่งเหรอ อุ้ย ผมดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะโอเคอันเนี้ยอันเนี้ยชัวร์ อันเนี้ยชัวร์ อุ้ยเพื่อนทุกคนครับผ่านเพื่อนเราแตก ผมยิงไม่โดนเลยว่ะ เหมือนกระสุนเซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่ตรงเลย ทุกคน ไอพันเก่ามันเซิร์ฟผมแล้วครับไอพันเก่ามันเซิร์ฟผมแล้ว โอเคเพื่อนผมมาอยู่เพื่อนผมมาอยู่มึงก็มาดิมึงก็มาดิ ทุกคนครับกระสุนเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ตรงครับ อุ้ยผมจะตายแล้วเนี่ย เพื่อนกูต้องการกำลังเสริมหัวหัวหัวตัวตัว หัวตัวตัวครับ มันเจ็บไหมนะผมบอกเลย มาดิ ถึงกูจะยิงไม่โดนอ่ะแต่มันต้องโดนเข้าสักเม็ดอ่ะ มันต้องทำ damage ได้บ้างอ่ะ อุ๊ยเข้าหัว ไปผมไล่ละ ผมอาละวาดละ ไอ้เหี้ยคลิปนี้กูไร้ประโยชน์มากเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห คลิปนี้กูยิงไม่โดนเลยอย่างเซ็งเลยครับทุกคน ปืนแบบจ่อๆหัวมันอะแต่กูยิงไม่โดน หัว ยิงไม่โดนเลยครับทุกคนใครก็ได้ซอยใครแน่ เฮ้ยมันจุกไปแล้ว อืมโคตรก๊อตตี้กู ออกอารวาส มาไปไหนแล้ว อุ้ยเชี่ยเจ็บ ชั้นสองเพื่อน เฮ้ย พันสามตัวตรงห้องผมครับ อุ้ยจะตายให้ได้แต่ผมเป็นจูคิงไงมึงเอากูไม่ลงงงเหมือนกัน ฮึบ จูคิงจะตายอย่างเดียวเลยโอเคเพื่อนเพื่อนจูคิงมาเติมละ เพื่อนจูคิงมาเติม เพื่อนจูคิงมาเติมกูยิงใครตายบ้างวะเนี่ย โอเคครับเพื่อนผมมาตึมเลย อืมมึงดูกันรู้เรื่องได้ไงวะเพื่อนเฮ้ย โอเคผมเจอละ เจ็บ เออยิงเพื่อนหน่อยยิงหัวโอเคเพื่อนผมยิงมาตายอีกแล้ว เจ็บครับผมบอกเลยหัว ผมว่ามันต้องเล่น quick scope ว่ะแต่ผมกลัวคนดูผมปวดหัว ทุกคนเพื่อน กูจะตายแล้ว โอ้โหกูตายแม่งไม่เป็นไรครับผมมีอีกเซต เชี่ยคือผมอะฟังเพื่อนไม่รู้เรื่องเลยนั่นแหละปัญหาครับทุกคนนี่ไงกูว่าละมันเป็นอย่างนี้โอ้กูว่าแล้วกูไม่ได้ยินเสียงในเกมเลยแม่งมา ผมมาแล้วผมพร้อมจะเป็น of God of Year ละ แต่ผมบอกเลยนะว่ามันยิงกันมันจริงนะแล้วก็สายฟรีพันเก่าอะไรเงี้ยอยู่ได้อย่างแน่นอนเพราะเมื่อกี้ผมเล่นเซตเก่านะเว้ยไอ้ผมเล่นเซตใหม่แต่ว่าที่ผมโดนลุมยิงอ่ะคือเซตเก่ามันก็ยิงผมตายนะทำไปเล่นไป แต่ผมจำ part ไม่ได้ครับทุกคนผมดู part แป๊บ ดูแป๊บนะทุกคน ทุกคนรอผมแป๊บนะ คนดูบอกไอ้โพมกูกำลังมันเลยแต่คลิปเนี้ยกูพูดเลยนะกูยิงไข่ไม่โดนเลยไม่โดนเลยครับทุกคน ผมจะร้องไห้ว่ะโคตรไร้ประโยชน์ โดนตี้ด่าตายอ่ะกู กะจะมาโชว์ให้ทุกคนดูโชคดีแค่ไหนวันนี้กูมีตี้ ถ้าผมไม่มีตี้นะผมบอกเลย กูตายอ่ะขายขี้หน้าเขาอ่ะตายไม่พักอ่ะ หรือว่าตัวละครในขี่กูมันไม่เก่งวะผมลองเล่นตัวพันใหม่ไหม แต่ปัญหาไม่น่าจะแบบ ไม่น่าเกี่ยวที่ไอ้นี่นะไม่น่าเกี่ยวที่ตัวละครนะเกี่ยวที่กูเนี่ย อืมตัวละครไหนอุ้ยอันนี้พันเก่า โคตรยากโคตรยากไม่เก่งเลยผมรู้สึก นี่ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าจี๊ดกว่าโอเค ผมเปิดเสียงได้แล้ว คือเมื่อกี้ผมโดนพันเก่าลุมสี่ห้าตัวแล้วแม่งแบบยาอีเสี้ยววีถ้าผมได้อีเสี้ยววีนะจบเลย แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยข้อดีคือมันบังประตูได้แต่พวกมันก็แตกไปเยอะนะผมบอกเลย โอเคกูมาแล้วเพื่อน กู comeback ละ comeback อีทเลียว ชึบ
ไอ้เด็กสีส้มๆมันคือเป็นอะไรวะ
อืมพัน
โหลไอ้เด็กสีส้มๆมันคือเป็นอะไร
โอ้โหต้องกดของใหม่อีกแล้วกูเลยอย่างจื้น
เนี่ย เป็นมะนาว
เฮ้ยใครใครมีตัวของคาริกิบ้าง
มีด โอเค
มีครับแชร์กลุ่มครับแชร์กลุ่ม
แล้วก็
ไม่มีคาริ
เล่น
ขายครับ
กินี่นี่
ปีกพันเก่าดีกว่า
บอยครับขาย
ตัว ตัวนี้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตี้ผม
มีมีเปล่า
ตี้ผมมันรู้งานบอกเฮ้ยเฮียโง่มาแล้วเว้ยตี้มาแล้ว
ไม่มีแต่รหัสขายเอาไหม
มีแต่กล่องตัวละคร
ฮะ
นี่เป็นรหัส
ขายอ่ะ
อือหือ
ขายเอาไหมล่ะ
แต่คลิปเนี้ยสงครามกลางเมืองจริงว่ะเดือดจริงว่ะ
มีกล่องตัวละครขายนะ
แพงครับแพง
นี่บัวครับได้ไหม
แต่ถ้าผมรู้สึกไม่ผิดจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันยิงไม่ตรงนะเซิร์ฟเนี้ยกระสุนนะ
โหแพงครับแพง
เนี่ยมึงก็ตายอันยากเกินหรอกครับ
แต่กูเหวอจริง
ไอ้ภูมิแต่แม่งมันเลิกแล้วมันเลิกทำคลิปแล้วภูมิมาเยอะมันมาเยอะ
ไอไอโอ๊ตไอโอ๊ตมึงซื้อตัวพันมาจากไหนโอ๊ต
เออมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วดิตี้ดิเวน
ไอ้ภูมิมาแล้วภูมิมาแล้วภูมิเรียกตัวละครมา
โอ๊ตมึงซื้อตัวพันมาจากไหน
เอ้ยในโพสเลยโพส
อืม ใครจะไป
ภูมิมาแล้วภูมิมาแล้วภูมิมาแล้ว
เด็กในเซิร์ฟเขาเก็บของมาเล่นในเซิร์ฟไอ้เล่นในโพสเลย
เออไอภูมิมาแล้วเนี่ย
เออแต่
โอ้โห
เฮียไอ้ห้าหกตัวนี้แม่งยืนยิงกันคิวจังวะ
เก็บ
โอ้โหมันชิลมาก
ไอ้ภูมิมาแล้วเอากูดิ
ตี้กูไปไหนวะแม่ง
ไอ้ภูมิมาแล้วเนี่ยมันอยู่เนี่ยมันยืนแอคดูกูนะ
ไอแอมก็อดโอไอเฮียลาวไอเฮียสายฟรีเนี่ยพูดไม่หยุดเลยแม่ง
ที่ของ เอาแก้ดิ
เขาไม่ฟังเสียงนกเสียงกาหรอกครับไอ้หนู
อันนี้ภูมิไอ้ภูมิได้ปีกพันไว้
อืม ใครจะออกก็ออกซะไอ้เฮียเป็นแสนเลยกูไม่มีที่ด้วย
เออภูมิตายนี่โง่เลย
รอบนี้กูยังกับหมาจนตอกลูกนี้ผมรอเกิดดีกว่า
ไอ้ภูมิมันชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้เล็ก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 เจ็ดอะ
โหเป็นแสนอะเป็นแสนอะผมบอกเลย
ใส่ เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
นี่เหรอสี่พันเหรอสี่แสน
กูเข้าใจแล้ว
มันใส่ ปีก
ว่าทำไมกันอยู่คนเดียวมันโดดเดี่ยวเดียวดาย ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยนะ
เอ๊ะไหนวะเป็นนักสู้เลยตายเลย
ผมไม่กล้าจูนะครับถามว่าทำไมผมไม่กล้าจูเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันวิ่งและติดกันซึ่งผมจะโดนบล็อกประตูได้ง่ายนะเพราะว่าแค่มันเยอะแบบเมื่อกี้ไปตายโง่อะจะวิ่งออกก็ออกไม่ได้แม่ง
ตายดีวะตายดีวะตอนนี้เยอะนะตายดิตายดิตาย
ไอ้แกงนี้ไอ้แกงเนี้ยตึงนะผมบอกเลย
ไอ้ส้มส้มนี่มันคือเซตอะไรอ่ะ
ปึ๊บ
มันได้ไม่ของมันวะมันมันทำสมาธิอยู่วะ
เฮ้ยไอเด็กเฮี้ยนี่มึงพูดคุยเลยไม่หยุดเลยว่าไอเวน
ก็เลยรอเก็บอยู่
ไอ้มันมันเหมือนเด็กเหงามึงตื่นเต้นอะไรปะเนี่ย
เราลองซิในการตายว่าทายตายท่าไหนดี
ยืนอยู่ใน safe แม่งพูดไม่หยุด
ใครแตกไอ้เหี้ยกูงง
ฮึบโอ๊ยกูไม่ออกแล้วอันตรายนะน่ะเป็นแสนเลยน่ะดักดักหลังอ่ะ
งงไปไหนแล้วเบบี้งงไปไหนแล้ว
หลายการนะมึง โจ๊ะ หยอกหมาเขาเรียกว่าหมาหยอกไก่
กูหาเล่นไม่เก่ง เล่นแบบสเต็ปไม่มีสเต็ป
เอ้ย ทำเหมือนกับทำเหมือนกับไก่เล่น
แต่ผมอยากวิ่งออกไปเล่นว่ะ ถ้ามันไม่วิ่งติดนะกูบอกเลยผมออกผมออกแน่
เออใช่ทำเหมือนไก่เล่นเลย กูพูดเลยเห็นไก่เล่นเกมแล้วเลยเนี่ย
ผมได้โชว์สเต็ปจูคิงอย่างแท้จริงอ่ะ
ฝึกกันไหนภูมิฝึกกันไหน
ไอ้ภูมิมันเล่นเซตอะไรอ่ะ
อืม
หันไป
ใหม่เหรออ้าวแล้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 วอีกเซตนึงอ่ะ
เข้าไปในโพสเลย
เข้าไปในโพสต์ก็ตายดิโดนปิดประตูที่มันก็พูดแปลกๆ
มันใหม่เหมือนกันเหรอมันมีสองเซตเหรอ
มีห้าร้อยไง มังกรอ่ะ
ไม่อีอีกแบบนึงอ่ะ
ผมบอกเลย อุ้ยเชี่ยโคตรแรงเลยครับทุกคน
อันไหนสีสีส้มๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอไอไอนี่คืออ๋อ
พันเก่าแรงมาก
สีส้มมาห้าร้อยใหม่
ไอนี่
คือ
ไอนี่คือเก่าใช่ไหมเนี่ย
อ่ะฮะมีเล่นก่อนละ
คือผมวิ่งอยากวิ่งไปจูพุ่มอ่ะ
ไม่ใช่
ทุกคน
ไอนี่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 เก่าใช่ไหม
ศรัทธาผมไหม ถ้าศรัทธา
ไม่ขาดไม่รอเก็บเอา
ดู การที่เรายืนอยู่ข้างในมันไม่ได้มีความสุขหรอก
เนี่ยเยอะก่อนไม่ได้เนี่ยรอเก็บเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ภูมิมาแล้วนะ
เออนั่นเต็มจูคิงเหมือนเดิมเลย ว้าว ไอ้เหี้ย มันมันรู้มากครับ
ตัวตึงตัวตึง
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะนั่งรอได้
เหี้ยกูนึกว่าเซ็ตแตกไอ้สัส
อุ้ยเชี่ย จะตายให้ได้เลยว่ะ
ออกแล้วมีตลอดเลยเหรอ
คราวนี้ไม่มีใครตี้กูแล้วด้วยเหมือนหมาจนตอก
เข้าไปในโพสเลย
เข้าไปในโพสก็ตายเดี๋ยวผมพูดแปลก
มาเลยพูดเลย
อย่าภูมิออกมาแล้วนะภูมิออกมาแล้วนะ
ๆอุ้ย หู
มันสายต้นไม้นี่ว่ะ
โอ้โห เต็มโพส
เกี่ยวเนี่ยมุตยะ
ทุกคนครับผมรอเป็นมือที่สามหล่อเสมอดีกว่า
โฟมจัดหน่อยพี่โฟม
ผมรอแล้ว
ข้างในใครแตกข้างในอ่ะ
<laughs> กูเข้าไปเหรอไม่รอด
เมเรียวดัสเหรอ
ไหนวะ
ไม่ต้องเรียก
เดี๋ยวพี่ภูมิไปไหนละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เมเรียวดัสเหรอ
เอาเหมือนเอากูไปตายอ่ะ
โฟมจัด ฆ่ามัน
เมเรียวดัสเหรอ
เออ
พี่ไปจัดมันพี่
อุ้ยดูดิ ทุกคนครับ
ภูมิไหนวะภูมิไหนวะ
เชื่อไหม
มือดันอ่ะ
ถ้าผมวิ่งไปผมให้ไม่เกิน
เนี่ยดัด
อ๋อ
สามวิเอ้ยไอพวกเชี่ยนี่ผมจะต่อหลังมัน
อะไรคือบดัดอ่ะ
เมเออดูดัสอะ
มึงไม่ตีกูใช่ไหมมึงไม่ตีกูใช่ไหม
อะไรคือบดัดอ่ะฆ่ามัน
อืมอืมอืม
โอ้เป็นกู
พี่ภูมิ
อืมมึงไม่ตีกูต่อนะมึงไม่ตีกูต่อนะตีเถอะ
เป็นกูกูก็ไม่ไหวอ่ะเอาดิ เป็นกูไม่ไหวอ่ะ
ตีไปดิตีพี่ภูมิมาดิ
เออฉลาดมากไอ้วันมึงมันมันมัน
ที่ไปเชื่ออะไรได้ถามดิ
จีเนียส หัวคิดเองมันถึง
ขอขอขอเซ็ตหน่อยขอเซ็ตหน่อย
อย่างน้อยกูไม่ได้ทำอะไรเอากูไปวิ่งเล่นก็ยังดี
ไม่ไม่ไม่มีเล่นไม่มีเล่น
ให้ดูบรรยากาศข้างใน
เดี๋ยว
ขอขอขอเล่นกันครับ
มึงรอเก็บเอาไอ้เหี้ย
สดชื่น
รอเก็บ
เอ้ย
โอ้โหเขาไม่ให้หรอก
อยู่เนี้ยเข้าไปถมหน่อยแล้ว
เข้าไปโถม
นี่นี่นี่มาเก็บเสร็จดี
ผมพูดเลยนะครับ
นี่มาเก็บดี
ไอ้ตี้พันเก่า
นี่มาเก็บ
ไม่กลัวพันใหม่ทุกคนคิดดูตี้พันใหม่เยอะมากนะเว้ยแต่ตี้พันใหม่ไม่กล้าเอากับพันเก่าอ่ะคือแบบหวั่นใจอ่ะ
กูเข้าไปแล้วบอกเลย
แต่ว่าตี้ไอ้พันเก่าแม่งมีคัดแต่ตัวตึงตัว God of Year มาทั้งนั้นน่ะ
ยังไงไม่ใช่ของกูอ่ะ
มันก็อาจจะโดนว่าก็ได้นะ
เออ โดนว่าไงอ่ะเดี๋ยวว่าว่า
เฮ้ยดูดิมันไม่มีความกลัวเลยนี่ไงตายไปหนึ่ง
มันก็ดึงได้นี่
เอาเมเรือไปไหนอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าสอดเขาเรียกว่าสอดแทรก
มันก็ดึงได้
เขาเข้าไปรอในโพลแล้วพวกนี้ยังไม่กล้าออกอ่ะ
มันก็ดึงได้นะ ไม่ใช่ดึงไม่ได้ไอ้มันโง่เหรอ ไม่ได้โง่นะ
เพราะมันจะมาโคยมันเขา
ฮึบ จุ
แต่ว่า
ตายยากเหลือเกินวะ
กรู
โม่บวกหนึ่งอยู่มันเล่นไม่เข้าโพสอ่ะ กูจะเก็บของมึงเห็นใจอยู่นี่
โอ้โห ตายตายกูบอกเลย
โอ้โหเขาเซ็ตเขานะมึงเห็นใจเขาเลยดิ
เออไอ้เหี้ยแอมก๊อตมึง
ว่าเซ็ตเขาอะไรเซ็ตแอปไม่ใช่หรอเซ็ตแม่
อืมปัญญาอ่อนนะมึง
เอ้า
ไหนอ่ะมันตึกเหงาอ่ะพี่
ก็เขาเล่นน่ะก็เซ็ตเขาดิ
พี่มัน
มัน
เออ
ตึกเหงาอ่ะพี่
เงียบมันก็หิวของกู
อ๋อ ไอ้เหี้ยเด็กคิวของ
บ้าน
มันรอผมแตกแกเก็บของมาถึงไล่ผมออกเซฟไอ้เด็กเวนอุ้ย
เออมาดิ มึงก็มาดิ เอ้านั่นคือแตกแล้วเขาแตกเองเขาโง่แตกเอง
ไอ้ทีนี้มันออกครับผมรอเสือก ผมลืม
มันก็หิวเก็บเองนะ
ไม่ต้องเก็บดิ
ผมต้องรอสอดแทรกสอดแซง
หูชอบมึงอ่ะ
เฮ้ยมึงเมากันป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเถียงอะไรกันไร้สาระ
เขาเรียกว่ามีมีมีมารยาท
เฮ้ย
จังวะเขาเล่นตึกว่ะ
ทึบทึบ
มีมารยาทในการเก็บ
ทึบ <laughs> มีมารยาทในการเก็บสายฟรีมันมีแบ่งมารยาทกันด้วยว่ะ
เห็นของเราต้องเก็บ
โคตรเอาเอ้ยสักกำหมอเองตาถึงได้เลยน้องเดี๋ยวพี่จะเฉิดฉายรอบนี้เองดู พี่สัญญาพี่จะไม่ทำให้เองผิดหวัง
ดีที่หาย
พี่จะไม่ทำให้เองผิดหวังรอบเนี้ย พี่จะเลิกโง่พี่เอาความโง่ไปทิ้ง
โถมเลยโถมเลย
โอ้โห
แล้วเซตแรกอ่ะ
พันอ่ะโถมไป
เขามีตัวเดียว
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิไอ้
เลยพัน
หมด
ภูมิไอ้ภูมิไอ้ภูมิ
อืม
โอ้โห
อะไรมึง
เรียกกันจะดู
ภูมิภูมิดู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 
ดูอะไรดูอะไร
ดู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 
อ่ะ
ดูอะไรวะ
ดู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 เธอท
อุ้ยนี่ไงสัตว์ดูเกือบตาย ผมว่ามันได้ดูเซตแบบฟูแน่เลยว่ะ
เรื่องของสนิทเลย
ไอ้ภูมิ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 มึงมึงดูเป้ากูภูมิ
ไหน
อยากโดนกระมือขิดตายว่ะไอ้เหี้ย
ดูอะไรวะ
ำพี่โป๊ปฆ่ามันพี่
ไอ้ชั้นอะไรอ่ะ
เอ้ยสวยเพื่อนแม่งมาโค้ดได้ทีเด็ดพระนครเลยว่ะ
เฮ้ยโลบักนั่นอ่ะ
โรบาอีกแล้วจ้าเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวอีกไม่นานได้ได้ปลดจากพ่อค้าเซิร์ฟเดี๋ยวไอ้เหี้ย
แล้วก็แต่พ่อค้าเป็นผู้เล่นไก่ๆอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยแต่ว่าคาเป็นผู้เล่นไก่ๆอุ้ยหัวหัวหัว
ชอบนะใช่ไหมมึงชอบนะใช่ไหมมึงจัดไปเลยมึงจัดไปเลย
โลบักนั่นอ่ะข้างในอ่ะ
ฮึบ
บอกเลยยิงเหี้ยบริจาคบริจาคให้ไก่ไอ้เหี้ย
ไก่เหี้ยไง เขายิงแต่เขาต้องได้
ฮึฮึ ฮึบ
ภูมิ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 รอภูมิรอ
โอ้ยเรียกกูจัง
เอ้ยกูเห็นแล้วว่าคุณตั้งโลบักกันกูมีคลิป
ไอ้ควายเขาทำคลิป
ไม่
เฮ้ย
มึงอย่าทำตัวสะทุนดิ
ไม่ไม่ไม่พี่อาทิตย์อยู่พี่อาทิตย์อยู่น้อง
ทำคลิปเกี่ยวตัวสะทุนครับ
จะจะอีกอีกไม่นานเขาก็โดนปลดจากพ่อค้าแล้วแหละเชื่อพี่
อ้าว เอออุ้ยจะโดนปลดพ่อค้าเลยว่ะ
ทำตัวโคตรสะทุนเนี่ยไอ้เหี้ยตั้งเบอร์เกอร์
ไหนวะอ๋อมัน
ผมได้คลิปผมได้รูปไปแล้วพี่เอ้ย
อ๋อมันจะตั้งโลบักเข้าหลังผมครับ
นะคนแรกแล้วตอนไอ้กีดลงมาคนแรกเลยกูแล้วอย่างชอบไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไอ้เหี้ยตัวคนยากมึงอ่ะ
สุดยอดเพื่อน ทั่วโคตรยาก
อย่างวะ
รอครับผมบอกเลยเราทำได้แค่รอ
มือสอนกูหน่อยที่มันลงไปยังไงกูลงไม่เป็น
ฮึบฮึบ ฮึบ ผมเหมือนภาระชั้นดีอ่ะผมว่ามันเล่นโลบักเข้ามาแน่เลยผมฟังจากที่ไอ้พวกนี้พูดแล้วอ่ะ เข้าหัวเออทีก็ยิงโดนผมลองเทสก่อน
มันอยู่ชั้นสามมาตั้งโลกเป็นร้อยโลกเลยเนี่ย
กระสุน
กูกดอีค้างไว้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่ได้ดูดแย่เลย
ตรงนี่หว่า โทษทีครับทุกคนโทษแทนแอดมินด้วยผมโง่เอง
เปิดโลกกูทีวีไปเก็บของ
ผมว่ามันจะบั๊กลงมาแน่เลย
เฮ้ยข้างในมันตั้งโล่รัวๆเลยว่ะ
ชัวร์
โคตรอยากกันโลมากเลย
ไม่มีทางที่พวกกูนั้นจะพอ
ๆไม่มีทาง
แค่เราเซฟประตูมันยังไม่พอ
เพลงเนนี่หว่า
อย่าว่าแต่ข้างในเลยข้างล่างแม่งก็ตั้ง
ไปผสมขับเลเราแค่มีคอ
มันจะตั้งโลบักทำไมวะงง
แค่มีตังกับยาและทูบตีเราตายแบบชีปีคอ
โอเคมันจะเล่นแล้ว
มึงขึ้น
เจ
ครับทุกคน
ชั้นสาม
เดมอ
มันเล่นแล้ว
กู
มันดอน
เจ วีดีสารเคมีด้วยกันตี
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมตั้งโล่กันเนี่ย
ชึบ
ด้วยกันที
แหลกมันเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยชุบ
เราไปแบบที่คอ
ชุบอุ้ย
อยู่ข้างล่างแม่ง
ที่เรนอ
มือตับ
ยิงเฮ้ยพันแตก
มือตุบเกือบแตก
และสวีดีสารเคมีด้วยกันตีเราลูกบอกที่จะมอบ
พันแตก
ที่จะมอบ
กูไม่ยิงเลย
ให้กูมีกติมึงมีตังกูบอกไม่ดีแต่ก็เอาอยู่ดีมันยังไงกันเนาะ
อุ้ย
ช่างไม่ให้กูตังหนัก
ผมมืดผมมืดผมมืดอู
เฮ้ยเหี้ยมีคนมีซามูไรด้วยวะ
ไม่มีทางจะโดนจับ
เฮ้ยไอตี้พันใหม่มึงกลัวอะไรวะมึงหนีกูอย่างเดียวเลยกูว่าจะมาโชว์ชูคอนมาสเตอร์แต่เซตหมดละครับทุกคน โอ้ท้อป่ะ เซตพันกูหมดอย่างไวเลยอะช่วงเนี้ยเป็นไรวะ ใจคอไม่ค่อยรีเลย เฮ้ยเออตกใจนึกว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีหนึ่งหนึ่งผมหนีมาหนึ่งหนึ่งละไม่ไหวละ คือ หรือว่าพันเก่ามันเก่งกว่าพันใหม่วะผมดูพันเก่ามันไม่กลัวเลยอะ อันนี้ ผมว่าการเล่นแก๊งเรามันไม่ work ว่ะ เราต้องเล่น solo solo แล้วว่ะ วี เอส ชึบ ผมว่าตี้ผมอะเยอะกว่าตี้ที่โถมผมนะแต่ผมแปลกใจที่ว่าทำไม fight เราแพ้ อ๋อที่ fight เราแพ้เพราะกูไม่ยอมลงหนีไปกูรักเพื่อนโอ้โห ไปกดของครับยืนหนึ่งหนึ่งยืนโง่ๆมาหนึ่งหนึ่งก็แตกอีกดูจากทรงวรัตนะตายละ แต่ผมอยากจุกต่อว่ะผมอยากลองเล่นคนเดียวแบบ no สน no care ไม่สนเฮียอะไรทั้งนั้นน่ะ ทุกคนเอาไหมเอาด้วยกับผมมาเปล่า เท่าด้วยเจอกูกูไปเซิร์งคนเดียวแบบไปเป็น เอ็น โอ no one น่ะ แบบหนีส้นตีนจนกว่าของจะหมดตัว เฮ้ย มี no พันว่ะ เฮ้ย safe zone no พัน safe สามร้อยเหรอ แต่ผมพันฟาร์มาดิน่าจะลงไม่ได้ เอ้าลงได้เฉยงง งงมากโนพันแต่พันฟาร์มลงได้ มา สายฟาร์มอย่างกูไอ้เชี่ยแอมก๊อตไอ้เชี่ยเด็กเอ๋อนี่แหละ ในเมื่อสู้ แบบแค้นไม่ไหวกูว่าแล้วแอดมินทำไมวันนี้มันมั่นใจเหลือเกินว่าผมจุกไม่ได้ แบบสงครามจัดอะ
ภูมิ
แต่ผมบอกเลยนะถ้าเล่น clan war แบบนี้โคตรมันเลยนะผมบอกเลยแต่ผมดูไม่รู้เรื่องเพราะผมไม่เคยเล่น clan เลย
ไอ้แก่ภูมิอยู่ไหนวะ
ไอเด็กปากสัตว์มันอยู่ไหนวะ
มันเจอวัดเชิงตึงแน่ไอ้ภูมิอ่ะ
อืมเชิงตึงเฮียไอเด็กเวนผมผมพูดไปเลยนะครับทุกคน
เล่นไปไหนวะนะ
คือคือผมอะไม่เคยเล่น clan และคือผมแยกไอ clan กับคนทั่วไปไม่รู้เรื่องอะ คือปกติผมก็ไปเซิ่งโซโล่คนเดียวอะเนาะ ไม่เคยแบบมี clan นะ ใจจะขาดวะ โชเดะ แต่ผมผมบอกเลยนะ มันมากสำหรับผมอะเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเวลา war อะมันมากมันให้ feel เก่าๆอะถ้าใครเล่น WarZ ยุคที่
ไม่วัดเชิงตึงว่ะ
สองปีที่แล้วอะมันจะอารมณ์ประมาณนี้เลย แต่ว่า เมื่อสองปีที่แล้วผมก็เล่นคนเดียวเหมือนเดิม
มึงฟังกูดิมึงรับตี้กูดิ
ผมดักเลย
มาแล้ว
คือ เฮ้ยมันจะออกมันจะออกไอเด็กเวนนี่จะออก คือถ้าเราเล่นโซโล่อะสมัยก่อนคือเล่นยากมากต้อง clan แต่มันสนุกจริง
มันเล่นเป็นอะไรยังไม่รู้เลย
มาเล่นเซนอะไรกูยังไม่รู้เลย
เป็นไรอ่ะ
ไอเด็ก
โอ้เล่นพันเจริญนะ เล่นพันฟาร์มนะ
เล่นผ่านฟาร์มเจริญละ ผ่านฟาร์มไม่ต่างกับพันเติมเลยผมบอกเลย โคตรโหด เจอกูไอเด็กเวน มึงจะออกมาโถมเหรอฮะ นี่ผมยืนแอคด้วยผมใส่พันฟาร์มละ อุ้ยกูตกใจเชี่ยใจหายเลย
แต่ก็เอาอยู่ดี
หวาดระแวงเมื่อกี้ผม
ภูมิมาพันฟาร์มมาเล่นน่ะ
ผมใจสั่นจริง
ภูมิมาพันฟาร์มมาเล่น
ไม่มีทางจะโดน
เสียงมึงอย่างแหลมเลยเรียกกูไอ้นะไอเด็กเปรต
แม่งไวๆกันดังสัตว์
อ๋อหนูทำอะไรอ่ะ
แค่ต้องการจะนอนหลับ
ใครร้องเพลงเนวะ
แม่งก็รู้สึกดี
ผมและชอบ บรรยากาศแบบนี้จริงๆบรรยากาศที่เราได้เปรียบ
ขอไปทำพันใช่ป่ะไม่เกี่ยวกับพันฟาร์มเลย
ดึบดึบ ดึบเออเขาโนพันเขาไม่ได้โนพันฟาร์มเออ
โอ้โหใจเขาไปยิงแต่ดูเล่นเซ็ตดิ
เฮ้ย
ที่ทำเกินไปเป้าอันนี้เกินไปเป้า
ไอเด็กเวนนั่นก็เล่นนะ
หาไม่ต้องยิงครับขวัญลา
คลิปก่อนอ่ะกูจุกไว้ซะโหดเลย
เท่าเทียมแพ้แล้วนะ
คลิปนี้มาเยี่ยงไก่เลยว่ะ
เท่าเทียมแพ้แล้วนะ
เท่าเทียมแพ้นะนะ
เท่าเทียมแพ้แล้วนะมันนี่จะตามดีคนจนจะคนจน
เออเอ้า แล้วกูไม่เล่นเซตฟาร์มยังไงเนี่ย ฮึบเอ้ยผมไปเล่นเซตทั่วไปดูดีกว่า นี่ไงหนู ไปขอบคุณมาก เม็ดเดียว เม็ดเดียวถึงหวัน เฮ้ยทุกคนส้นตีนมาแล้ว
คือแบบจะโกงไปถึงไหน
ส้นตีนมาแล้วครับโอเค
ไอ้ภูมิขอโทษภูมิ
เมื่อ
เออผมได้ก๊อตแล้วผมได้โหดละ
เมื่อฉันเธอทุกวันที่จะไม่ได้บอก
ฮึบ
เธอคนตัวรอรอเธอทุกวันแล้วก็ไม่ได้บอก
เอ็งเอ็งหลอยเหรอไอ้หนุ่ม เอ็งเล่นตัวคาเนกิแล้วเอ็งหลอยเหรอ
ภูมิ
อุ้ยเสียงมันอยู่หลังหินครับผมผมได้ยิน
เรามาหาตรงนี้เรา
ฮึมก๊อตรู้สึกอย่างเงี้ยฟินดีไม่ใช่ไป
โอ้ยิงลมอ่ะยิงลมอ่ะอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะ
แต่ผมพูดเลยนะว่า คลิปเนี้ยผมยิงใครไม่โดนจริงๆ
นี่พี่ให้กูยิงยิงลมอ่ะ
เฮ้ยพี่ภูมิมึงเล่นเกินไปนี่มันเซิร์ฟมันโอเฮ้ย
นี่ไง
พี่บอลพี่บอลไอ้ภูมิรับตี้พี่บอล
อ้าว
ไอ้เหี้ย
รับตี้ พี่บอลรับตี้พี่บอลรับเข้า
เออ
มึงทำมึงทำเกินไปภูมิ
ทีมเพื่อนเลย
<laughs> มึงทำเกินไปอันนี้มันของฟาร์ม
นี่มันเซิร์ฟโนเว้ยมึงไม่ไม่กะให้เซิร์ฟเหลือเซิร์ฟไว้ให้เด็กเล่นเลยเหรอ
ตะวันใครรับตาสั่งนางลาใครรับไป
เอ้ย นี่ไงเซิร์ฟโน
เออภูมิไหนวะ
เนี่ยโน โนพันใหม่ไง
บอกเลยนะถ้ากูมีเท่าเทียมนะภูมิก็ภูมิเหอะแพ้กูบอก
เฮ้ยเชี่ยถ้ากูมีเท่าเดียวภูมิก็ภูมิเหอะ
โอเคได้แบบ
ถึงเขาจะแบบ
ฮึบ
คนเล่นที่ฉันมันเป็นคนจะกระจอกและไม่สมควรจะมีรักไปซ้ำไป
ฮึบ เจอละ ฮึบฮึบฮึบ
พี่บอลลับปี้
เชี่ยคิดถึง feel เก่าจริงว่ะ
พี่ภูมิครับพี่จะเปิดหน้าตอนไหนครับพี่ได้ยินหน้าพี่แล้ว
เหมือนยุคสองปีที่แล้วอ่ะ ฮึบสไลด์
กูบอกให้ยิงหลังเลย
ไปมันขึ้นมาละ ฮึบนี่เม็ดเดียว
ยิงเพื่ออะไร
โคตรแรง ฮึบ เซิร์ฟเนี้ยกูเป็นใหญ่เว้ย
อาชาวาได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยที่มึงตามมาทำไม
อาอานามิ
นี่ไงเม็ดเดียว อุ้ย ทำไรหนุ่มน้อยโอ้โหมันแรงดีจริงละกูยังชอบ เก็บหมดด้วย
ว่า
อุ้ยไม่จัดของแล้วว่ะ
ไอ้โฟกวะเนี่ย
อืมฮึฮึฮึ
ว่ามาเป็น
แต่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมผมมองว่าเขาใจดีตรงที่ว่า
ไปลุมเซิร์เขากันดีกว่ากูว่า
เซตฟาร์มเนี่ย
อะไรนะ
แม่งก็เก่ง
ไปลุมเซิงเขากันดีกว่า
ตาก็บอก
เจอเปียวัด
ว่าเรา
ฮึบฮึบ ผมจะยอมแตกดีป่าวะ
เนี่ยไปลุมเซิงเขาดีกว่าป่ะกูว่าฮะ
เมื่อตอน
เคยเล่นสองพันสิบเจ็ดไหม
ลุมเซิร์ฟ
อะไรนะ
ปับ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 อ้าวไม่ตาย
อยากจะขอให้รักภูมิเป็นแบบเดิม
แล้วใครเขาร้องเพลงเฮียอะไรของเขาวะน่ะ
ไม่ต้องมีอะไรมาเธอก็ได้อยู่สบายแค่เธออยู่ห่างไกลและอาจสบาย
เซฟฟาร์ม เซฟฟาร์มเก่าโอเคขอลองหน่อย หู damage ต่างกันหลายเท่าตัวเลยครับทุกคน
ที่รักพี่มากกว่าเงิน ไม่ต้องการอะไร
หุ้ยไอ้เฮียพันเก่ามา
ใครกันไม่ใช้ห้าร้อยได้วะ
ก็
มึงเล่นพันเก่าเหรอ
ยอคือแบบ
มาดิ
ยายา
อยากเล่นเหมือนกัน ทุกคนครับผ่านมาแล้ว
ฮัลโหลมันเล่นห้าร้อยได้เหรอวะ
ห้าร้อยฟาร์ม
เออห้าร้อยฟาร์มดิแต่มึงเล่นพันฟาร์มในเปรต
โอวาโอวาอยู่แบบเดิมๆไม่ต้อง
เฮ้ยไปถมเขากันดีกว่ากูว่าเขารอนานแล้วนะ
อืมโถมเขาดีแม่งหยิบพันมาแล้วอ่ะ
ว่ารักมัน
ไปเด็กไป
พัน
กินไม่
เด็ก
หนึ่ง
อิ่มท้อง
ผมแตกแน่ผมดูจากทรงอะ แต่มันหวั่นนั่นอะผมว่ามันหวั่นชัวร์ ดึบ ดึบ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 
ตั้งแต่ท้องเธออยู่สุพรรณไม่เคยปน
อ้าวเขาไม่กล้าเอาออกเว้ยผมว่าเขากลัวโดนแบนแน่เลย
มอง
ไอ้ภูมิไหนวะภูมิไหนก็ได้นะ
เนี่ย
โอ้ยอดการดาวันนี้เธอ
เนี่ย กูอยู่นี่
กูถาม
เปลี่ยนแปลงไป
มันถามใครไอ้นั่นก็ร้องเพลงไม่หยุดไอ้ตัวหนึ่งก็ถาม
คำพูดคำจาของเธอมันเสียดแทงใจ
กูไปเสียงอะไรสัตว์
ถึงเพื่อเธอวันนี้
กูปิดเสียงแล้วไอ้สัส
ใจไม่เคยมี
มันร้องเพลงทำไม
มันร้องเพลงทำไม เออจริงมันร้องเพลงทำไม เดี๋ยววะ
ลำคาญใช่ปะ
ผมว่าไอ้พันเก่าขึ้นมาแล้วแน่เลย
พี่มันมีมันมีสองตัวเองนะเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่
เล่นแฝงพูดไม่ไหวแย่เลยไม่เอา
พึบพึบพึบ ไม่มีเลยครับทุกคน ใครจะออกเป็นกูก็ไม่ออกเหมือนกันเซตพันเก่าเอ้ยเซตพันฟาร์มนะเว้ย
เย็น
มันกอดอกแบบ จี ที เอ ได้ปะวะ ไม่มีคนตีกูไม่ต้องตีครับไอ้หนุ่ม
เฮ้ยเซ็ตเกียร์ไม่แสบตา
เฮ้ยตรงนี้ผมสัมผัสได้มีออร่าหนึ่งคน กูเห็นอะไรดุกดิก อืมฮึบฮึบ
พี่บอลพี่บอล
ฮึบ
อะไร
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิโง่ขึ้นไปดิเก่งไม่เอา
เออก็เดี๋ยวกูขึ้นอยู่แล้วมาดิ
เฮ้ยกูถามไอ้ภูมิไหน
ฮึบ ใครถามหากูวะ
เมริโอดัสครับ
มาบอกให้ผมขึ้นแต่มันไม่ออกงงไหม พอกูจะกลับเข้า safe ก็ไล่กูออกมาแม่งน้อยใจวะ เป็นไอ้ภูมิแม่งโดนแต่คนขับสายไล่ส่งอะนอ
ของไปยิงเขาเฮียเลยเลยเขาว่ายิงเราดิ
อ้าวกูเหรอ
กลัว
มันไม่มีใครออกเลยนะทุกคนผมว่า
แต่
ผมปิดคลิปด้วยอุ้ย
โบนี่ของเอา
อุ้ย อุ้ย เอ้า ได้มาละ
บวกก็ได้
ผมว่าหนึ่งหนึ่งผมพอไหวนะครับแต่ว่าผมผมยิงมั่วไปหน่อยตอนวอลแก๊งอ่ะตอนวอลแคนอ่ะไอ้เหี้ย ยิงแม่งแต่หัวเพื่อนอ่ะ ออกมาดิออกมาเลยออกมาเลย อุ้ยเสร็จอะไรอ่ะ ผมว่าเขาก็ต้องหวั่นๆมั่งอ่ะเอดมีเขาน่าจะโนไว้แต่เขาไม่น่าโนเซตฟาร์มนะเซตพันอ่ะอุ้ยเชี่ยปืนอะไรยิงกูวะแรงมาก
จะแตกแล้วนะ
เนี่ยแรงมากจริงทุกคน แรงครับผมบอกเลยไอ้เหี้ยของฟาร์มอื่นก็แรง
ดันมาพวกนั้นก็อย่ายิงเราดิ
เนี่ย
เนี่ยมันก็ยิงเขาดิจะยิงกูทำไม
ไอ้ภูมิแม่งเล่นโคตรโกงชาวบ้านเลย
ไอ้ภูมิแม่งเล่นโคตรโกงชาวบ้าน
ยิงหน้าเต็ม
ผมว่าไอ้นี่มันก็กลัวกลัวออกมาแล้วโดนเหมือนกันครับเพราะว่า หน้า safe ก็เป็นแสนตัวเหมือนกัน นี่ไงใจเย็นมาก มันรอใครปะวะ
มันก็อย่ายิงกันเลยมันก็ยิงเขาดิ
มึงจะหยิบเข้าหยิบออกทำไมวะ
ไอเวยิงยิงต้องเยอะไอ้แค่เหลือหกเก้า
ไอ้เหี้ยยิงตั้งเยอะเหลือหกเก้า
ไม่รู้อ่ะเป็นพันพันฟาร์มอ่ะ
พันฟาร์มมันเล่นได้นี่มันอะไร
ไม่รู้ดิไม่ไม่รู้เป็นไร
อันนี้มันโนนะเว้ย
ก็โน
ไม่รู้ไม่รู้เป็นไร
โนลงได้ลงได้ก็ถือว่าลงได้น่ะเม็ดเดียว
ไม่ได้หรอกนะ
โอ้โหเยี่ยมเดียวรู้เรื่อง
นี่ไงเม็ดเดียว
มันยิงไปขนมเลย
ไอ้ภูมิมันกดขี่เอ้ยมันเกรียนได้ดีจริงๆว่ะมันน่าโดนแบนจริงๆนะ
รู้จะมาแจกของเหี้ยอะไรไม่แจกวะ
ไอ้จะจ้างมันมามันมาทำคลิปเพื่ออะไรวะ
จะจ้างมันมาทำคลิปมันหลอกมันโดนได้ป้าผมตบ
ตียกเซิร์ฟเลยมาตียกเซิร์ฟเลยมา
เฮ้ยตียกเซิร์ฟ
ตีกันแล้วลุมเขาเนี่ย
มา
เออ
ฮึบฮึบ
น่าเซตพันมั้งเซตพันใหม่
อะไรอ่ะ
ฮึบ
ไม่ทำใหม่มันไม่ได้
ไม่ได้พันใหม่ครับพันฟาร์ม
แล้วมันเซตอะไรล่ะ
ต้องทำใหม่ไม่ได้มันโนพันโนพันร้อย
ไอ้เซตพันฟาร์มนี่ว่า
นี่ไง
เซตพันปะไรเฮียกูก็บอก
เซตพันลุมตายได้ไหมถ้าลุมอ่ะ
ซื้อพันฟาร์ม
มีคนเอาเซตพันออกมาจากขังได้
เล่นแค่เซตดีพอแล้ว
เออ
เล่นแค่เซตดีก็พอแล้วเซตแดงๆอ่ะเฮ้ยจะเล่นเซตพันทำไมอ่ะ
<laughs> ผมไปดีกว่าวะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมว่าที่กูกากเนี่ยเพราะกูเล่น จี ที เอ เยอะเกินไปหรือเปล่าก็สำหรับใครนะครับที่มี trick การเล่น clan น่ะแนะนำผมได้นะคือผมดูไม่รู้เรื่องจริงๆเว้ยก็คือแบบ มันเห็นแค่เหลืองๆบนหัวใครมันจะไปดูออกว่าตอน war มันนัวเนียชิบหายก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไปเจอคลิปหน้าคลิปนี้ผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรที่เป็นประโยชน์เลยนอกจากตายเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย